กำเนิดเจ็ดนักพรตฉวนเจิน ตอนที่ 26 ภาวนาขอฝนบรรเทาแล้ง ใช้กลยุทธเปลี่ยนธิดาเป็นโอรส ความสุจริตสามารถขวางฟ้าได้ ทุพพิกภัยแปรเปลี่ยนอุดมศิลป์ เจ้าเหนือหัวรักราชเป็นอาจิณ เพราะมุนินทร์ทำลี้ลับเปลี่ยนโอรส พระเจ้าหงวนซุนมีพระราชโองการปิดประกาศ ให้สืบหานักพรตอาวุโสมาช่วยขอฝน ผู้ว่าเมืองเล็งจิวเข้ามาเมืองหลวงเพื่อกราบทูลฮ่องเต้ว่า นักพรตคูเชียงชุนแห่งประตูมังกรเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูง ปีที่แล้วเมืองเล็งจิวมีเภทภัยแล้ง ก็ได้อาศัยนักพรตผู้นี้ทำพิธีขอฝน ได้ช่วยเหลือชาวนาจำนวนมาก บัดนี้ฮ่องเต้ต้องการขอฝนเพื่อปลดทุกข์ให้ราษฎร ควรใช้บุคคลผู้นี้ ฮ่องเต้หงวนซุนได้ฟังความแล้วก็ให้ปลาบปลื้ม จึงมีโองการให้เสนาบดีทุกๆ คนมาเชื้อเชิญเชียงชุน เดินทางมาถึงเมืองเล็งจิวภายในวันนั้น ภายหลังอ่านพระราชสารแล้ว เชียงชุนรับสนองพระราชโองการ จึงเข้าสู่เมืองหลวงพร้อมกับเสนาบดี วันรุ่งขึ้น จึงเข้าเฝ้าพระเจ้าหงวนซุน พระเจ้าหงวนซุนนอบน้อมคารวะอาจารย์ แล้วประทานให้นั่งในที่สูง แล้วก็ตรัสถึงเรื่องขอฝน เชียงชุนกราบทูลว่า พระองค์รักราชยิ่งนัก หม่อมฉันมิกล้าไม่ปฏิบัติ แต่ต้องตั้งปรำมณฑพิธีให้สูง พระองค์ต้องขึ้นไปจุดธูปด้วยพระองค์เอง หม่อมฉันรับรองว่าภายใน 3 วันต้องมีฝนแน่ พระเจ้าแผ่นดินพอพระทัยมาก จึงรับสั่งให้อู้ชีเตรียมงาน ทั้งยังรับสั่งให้ขันทีจัดตำหนักรับรอง วันรุ่งขึ้น อู้ชีได้จัดสร้างปะรำพิธีเสร็จแล้ว พระธรรมาจารย์ก็ขึ้นสู่แท่นบูชา พระเจ้าหงวนซุนพร้อมด้วยเชียงชุนมายังมณฑลพิธี โอรสสวรรค์ขึ้นจุดธูปบนแท่นบูชา กราบคารวะฟ้าดินเสร็จแล้วก็เสด็จกลับวัง เชียงชุนหมอบอยู่บนแท่นบูชา ภาวนาด้วยความจริงใจ พอถึงวันที่ 3 หลังเที่ยงแล้ว ขณะที่ตะวันยังกลมแดงอยู่เหมือนลูกไฟ ฉับพลันก็มีพายุฝุ่นตลบ ทุกคนเหงื่อไหลท่วม เชียงชุนเอากิ่งหลิวจุ่มน้ำบริสุทธิ์ แล้วพรมไปที่ตะวันแดง ครู่เดียวก็มีกลุ่มเมฆดำลอยขึ้นข้างดวงตะวัน แล้วก็ปกคลุมตะวันแดง ฉับพลันฟ้ามืดมัวดิน ฝนตกใหญ่ติดต่อกันหลายวัน เปลี่ยนความแห้งแล้งเป็นชุ่มฉ่ำ เป็นฤดูใบไม้ผลิ ราษฎรปิติยินดี พระเจ้าหงวนซุนทรงปรีดาปราโมทย์ ทรงแต่งตั้งเชียงชุนเป็นนักพรตธรรมพิศาล ให้ไปจำอยู่ ณ เมืองหลวง เป็นที่นับถือของคนทั่วไป วันหนึ่งพระเจ้าหงวนซุนเชิญนักพรตเข้าไปชมอุทยานภายใน ภายในอุทยานมีพันไม้นานาชนิด มีหญ้าเขียวตลอดกาล มีดอกไม้ไม่รู้โรย มีหินและต้นไม้แปลกๆ พระเจ้าหงวนซุนนั่งลงบนก้อนหินพร้อมนักพรตแล้วสนทนาธรรมอยู่ ก็มีเมฆทอแสงห้าสี สวยงามมากเหมือนร่มฉัตร พูดธรรมะมาถึงจุดลึกซึ้ง พระเจ้าหงวนซุนก็ถอนหายใจตรัสว่า ไม่เป็นเพราะข้ารับภาระแผ่นดิน ข้าจะยอมเป็นเหมือนลูกสนท่องเที่ยวไปทั่ว รอคอยให้ข้ามีรัชทายาทเสียก่อน ก็จะกราบท่านนักพรตเป็นอาจารย์เข้าป่าฝึกฝน ท่านครูเช่งฉุนพูดว่า พระองค์ไม่ต้องกังวล ฮองเฮามีประสูติการแล้ว ไม่นานก็จะประสูติพระโอรส พระเจ้าหงวนซุนคิดในใจว่า ท่านเป็นเซียนแท้ๆ ล่วงรู้ว่าฮองเฮามีครรภ์ จึงตรัสว่าฮองเฮามีประสูติการ 6 เดือนแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเป็นหญิงหรือชาย นักพรตครูตอบว่า กระหม่อมคำนวณแล้วว่าเป็นชาย ไม่พลาดแน่นอน พระเจ้าหงวนซุนตรัสว่า หากเป็นดังคำอาจารย์ก็เป็นวาสนาข้า นักพรตลากลับ พระเจ้าหงวนซุนกลับเข้าวังตรัสกับฮองเฮาว่า นักพรตครูได้คำนวณแล้วว่าในครรภ์เป็นโอรส ไม่รู้ว่าแน่นอนหรือไม่ ฮองเฮากราบทูลว่าถ้าเขาคำนวณได้แม่นเช่นนี้ ทำไมไม่ให้พระครูเข้าเฝ้าพร้อมนักพรตให้มาคำนวณดู ถ้าทั้งสองพูดเหมือนกันก็จะแม่นยำ พระเจ้าหงวนซุนพอพระทัยมาก วันรุ่งขึ้นจึงรับสั่งให้ธรรมาจารย์เซนแห่งวัดเมฆขาวเข้าเฝ้าพร้อมกับนักพรตครู มาช่วยกันคำนวณพระครรภ์ฮองเฮาดูว่าจะเป็นชายหรือหญิง ธรรมาจารย์เซนแห่งวัดเมฆขาวหักนิ้วคำนวณแล้วทูลว่า พระนางทรงครรภ์เป็นราชธิดา พระเจ้าหงวนซุนถามนักพรตครู นักพรตครูทูลว่า เมื่อวานข้าพเจ้าได้กราบทูลแจ่มชัดแล้วว่าพระครรภ์ฮองเฮาเป็นโอรส ทำไมต้องตรัสถามอีกเล่า ธรรมาจารย์เซนเมฆขาวหัวเราะว่า ท่านเข้าถึงความลี้ลับ ควรรู้หลักคำนวณดี จะไม่คำนวณใหม่อีกครั้งหรือ นักพรตครูตอบว่า คำนวณหรือไม่คำนวณก็เป็นโอรส ธรรมาจารย์เซนโกรธว่า การคำนวณของข้าไม่พลาด ท่านทำไมพูดเหลวไหลทำให้พระองค์สับสน นักพรตครูตอบว่า หลักคำนวณสู้หลักธรรมฟ้าไม่ได้ บุญลับมีแรงล้นฟ้า ประกอบกุศลมีบุญบารมี วันนี้พระองค์ภาวนาขอฝนด้วยพระองค์เอง เพื่อช่วยราษฎรนับหมื่นๆ ทั้งหนอนทั้งหญ้าต่างได้รับความเมตตา บุญลับอันนี้ยิ่งใหญ่นัก อาจซาบซึ้งฟ้าเบื้องบน เปลี่ยนหญิงให้เป็นชาย เปลี่ยนหงส์เป็นมังกรก็ได้ ไม่แน่นัก อาจารย์เมฆขาวตอบว่า ข้าคิดว่าท่านมีธรรมะสูง ที่แท้ก็ธรรมดา ฮองเฮามีครรภ์ก่อนการภาวนาฝนจะมีเหตุผลเปลี่ยนครรภ์ได้หรือ นักพรตครูตอบว่า ข้าได้คาดกำหนดแล้วจะมาโต้แย้งทำไม อาจารย์เมฆขาวพูดว่า ท่านกล้าพนันกับข้าไหมล่ะ นักพรตครูตอบว่า พนันก็พนัน ทำไมไม่กล้า อาจารย์เมฆขาวพูดว่า หากเป็นโอรสข้าจะยกวัดเมฆขาวให้ท่าน นักพรตครูตอบว่า ถ้าเป็นธิดาข้าจะยกศีรษะให้ท่าน อาจารย์เมฆขาวหัวเราะว่าอย่าเสียใจภายหลังก็แล้วกัน นักพรตคูตอบว่าพูดแล้วไม่คืนคำไม่มีเสียใจ อาจารย์เซนพูดว่า พูดแต่ปากถือไม่ได้ ต้องเขียนหนังสือเป็นหลักฐาน นักพรตคูจึงขอกระดาษจากพระองค์แล้วเขียนต่อหน้าพระที่นั่งว่า พนันเอาศีรษะคูเชียงชุนเป็นเดิมพันหากฮองเฮาประสูติเป็นพระธิดา คูเชียงชุนแพ้ก็ยอมตัดหัวให้ไม่คืนคำ อาจารย์เมฆขาวก็เขียนต่อหน้าพระที่นั่งว่า วันนี้ได้พนันกับนักพรตคูหากฮองเฮาประสูติเป็นโอรส ภิกษุเมฆขาวแพ้ก็จะยกวัดเมฆขาวให้นักพรตคูไม่คิดกับคำ ทั้งสองเขียนจบก็ลงชื่อไว้แล้วแลกเปลี่ยนกัน ทั้งสองฝ่ายอ่านอีกครั้งแล้วกราบให้ฮ่องเต้ พระเจ้างวนซุนตรวจทานอีกครั้งแล้วเก็บไว้แล้วต่างก็ลากลับ เมื่อธรรมอาจารย์เซนแห่งวัดเมฆขาวกลับมาถึงวัดแล้ว ควรคิดถึงความอาถรรพ์ของครูเชียงชุนแล้วให้ชวนให้คิดว่า หรือว่าฮองเฮาจะทรงครรภ์เป็นโอรสหรือว่าเราคำนวณผิดจึงไม่สบายใจ จึงลองคำนวณใหม่ก็ไม่เห็นขาดเคลื่อน ในใจแอบดีใจถึงกับพูดกับตัวเองว่า ครูเชียงชุนเอ๋ยโทษข้าไม่ได้ เธอหาเรื่องเอาเองแท้ๆต้องมาทิ้งชีวิตเอง นับภาษากับการบำเพ็ญธรรมมาก้าวฝ่ายครูเชียงชุนมากลับมาถึงที่พักแล้ว คำนวณแล้วว่าฮองเฮาต้องเป็นเช่นไร จึงได้เขียนยันขึ้นหนึ่งใบเสกไปถึงสวรรค์ตำหนักของนพพางเจ้า ก็ยืมนางฟ้ามารูปหนึ่งนามว่าเซียนหญิงเง็กเจงมีอภิญาณลึกล้ำเซียนหญิงได้รับองค์การจากพระอริยมารดาให้มาทำงานตามแต่ครูเชียงชุนต้องการ ครูเชียงชุนพูดกับเซียนหญิงอย่างนอบน้อมว่า คืนนี้ตี 2ที่วังอ่องเล้งพระชายาจะมีประสูติการเป็นเด็กชาย ขอให้ท่านเสกน้ำเต้าเป็นเด็กหญิงแล้วเปลี่ยนเด็กชายมาแล้วอุ้มมาที่หน้าบัลลังก์ รอให้ข้าเปลี่ยนพระธิดาแล้วท่านจึงนำพระธิดาไปเปลี่ยนเป็นน้ำเต้ากลับมา เซียนหญิงรับคำบัญชาไปจัดการมาถึงเวลาเที่ยงคืนฮองเฮาก็ให้มีประสูติการเป็นพระธิดาเป็นไปตามคำทำนายของพระอาจารย์เมฆขาว ภายในราชสำนักจึงกราบรายงานให้พระเจ้างวนซุนทรงทราบพระเจ้างวนซุนมีความกังวลถึงชะตาชีวิตของครูเชียงชุน จึงคิดหาวิธีช่วยเหลือจึงจะนับว่าพระราชามีธรรม จึงออกว่าราชการตอนเช้า ข้าราชบริพารต่างก็รู้ว่าฮองเฮาให้กำเนิดธิดาจึงพากันมาแสดงความยินดี ธรรมาจารย์เมฆขาวก็แสดงความยินดีด้วยทูลว่าได้ยินว่าฮองเฮามีประสูติเป็นโอรส มีผู้สืบราชบัลลังก์แล้วกระหม่อมยินดีด้วย ขอให้ฝ่าบาทมีพระชนม์หมื่นปีโอรสพันปีพระเจ้างวนซุนถอนพระทัยตรัสว่า นักพรตครูคำนวณผิดเขาแพ้พนันข้าเห็นว่าเขามีบุญคุณขอฝนอยากจะช่วยเหลือ ยอมที่จะชดเชยเงิน10,000 ตำลึงแก่วัดเมฆขาวเพื่อรักษาศีรษะนักพรตครูกล่าวจบ ขณะที่อาจารย์เมฆขาวนิ่งเงียบอยู่มหาดเล็กก็รายงานว่านักพรตครูขอเข้าเฝ้า พระเจ้างวนซุนรับสั่งให้เข้าเฝ้า เมื่อนักพรตครูถวายคารวะแล้วก็ถวายพระพรฮ่องเต้ว่า ฮองเฮาให้กำเนิดโอรสหม่อมฉันมาแสดงความยินดีด้วย ฮ่องเต้ตรัสว่า ท่านนักพรตครูผิดแล้วฮองเฮาให้กำเนิดพระธิดาครูเชียงชุนทูลว่ากระหม่อมคำนวณไม่ผิด หากเป็นหญิงขอให้ดูหน่อยตายก็ยอม พระเจ้างวนซุนคิดจะช่วยเหลือตอนนี้เห็นเขาแข็งขืน ในใจไม่ยินดีนัก จึงรับสั่งให้นางกำนัลอุ้มทารกออกมา ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 9 นาฬิกา เซียนหญิงเสกน้ำเต้าเป็นทารกหญิง แล้วเปลี่ยนเอาทารกชายออกมา ด้วยอภิญญา เธอรออยู่หน้าพระที่นั่งอยู่นาน เห็นนางกำนัลอุ้มทารกหญิงมาถึงหน้าพระที่นั่ง พระเจ้าหงวนซุนให้นางกำนัลส่งทารกให้นักพรตคูไปดูเอาเอง กูเชี่ยงชุนยื่นมือทั้งสองไปรับ และใช้ชายแขนเสื้อปิด แล้วให้เซียนหญิงก็เอาทารกชายเปลี่ยนเอาทารกหญิงไป นำไปคืนให้อ๋องเล้ง บรรดาขุนนางทั้งหลายล้วนตาปุถุชนจึงมองไม่เห็น อาจารย์เมฆขาวแม้จะมีปัญญาแต่ก็ไม่มีอภิญญา จึงไม่รู้เรื่องการเปลี่ยนตัวทารกน้อยคราวนี้ นักพรตอุ้มเด็กขึ้นแล้วเชิญบรรดาขุนนางทั้งหลายพิจดูว่าที่แท้เป็นหญิงหรือเป็นชาย เมื่อบรรดาขุนนางดูจนหมดแล้วก็พร้อมกันเปล่งเสียงร้องว่า ราชโอรสพันปี ฝ่ายอาจารย์เมฆขาวโกรธหน้าซีดวิ่งเข้ามาหาแล้วอุ้มเด็กทารกขึ้นดู เป็นทารกชายชัดๆไม่ใช่หญิง หน้านี้แดงก่ำทำได้ก็เพียงแสดงความยินดีกับพระเจ้าหงวนซุนเท่านั้น จึงทูลว่าเป็นพระราชโอรส เสร็จแล้วก็ถวายโอรสแก่ฮ่องเต้ ฮ่องเต้พินิจดู ช่างแปลกประหลาดจริงแล้วตรัสว่า ข้าได้ยินฝ่ายในรายงานเท่านั้นยังไม่ได้ดูด้วยตนเองจึงคิดว่าเป็นทารกหญิง คงเป็นความผิดพลาดของฝ่ายใน จึงมีโองการรับสั่งให้จัดงานเลี้ยงฉลองเป็นเวลา3 วัน 3 คืน มีการอภัยโทษแก่นักโทษ เมื่อฮ่องเต้ลุกจากบัลลังก์ เหล่าขุนนางบุญบูก็สลายตัวกลับนักพรตครูถามอาจารย์เมฆขาวว่า อาจารย์มีอะไรจะสั่ง อาจารย์เมฆขาวตอบว่า ได้พูดไปแล้วไม่ผิดคำพูดพรุ่งนี้อาตมาจะย้ายออกจากวัด ให้ท่านย้ายเข้ามาอยู่ได้เลย ทุกอย่างจบแล้ว พูดจบต่างก็แยกย้ายกลับวัด นักพรตครูกลับมาถึงที่พัก เซียนหญิงก็นำเอาน้ำเต้ามาคืนให้ แล้วกลับคืนสู่สวรรค์นพพาง ฝ่ายอาจารย์เมฆขาวกลับมาถึงวัด ใจไม่สบายกลับมาทบทวนวิชาคำนวณอีก ก็ให้เป็นไปไม่ได้ มากเหนือกว่ายังเอาชนะยาก แม้จะอ่อนลง3 ส่วนก็ยังต้องแพ้ ได้แต่ถมึงตาจะเอาชนะ ก็ได้แต่ถอนหายใจ ผู้คอยปฏิบัติอยู่ข้างๆพูดกับอาจารย์ว่า กู้เชี่ยงชุนมีคนเดียวมีหรือจะครองทั้งวัดได้ เราจะต้องเอาหนึ่งคนเปลี่ยนหนึ่งคนหากแลกเปลี่ยนไม่หมดพวกเราก็ยังอยู่ต่อได้ค่อยๆหาเหตุผลกัน อาจารย์ฟังแล้วก็ดีใจขึ้น วันรุ่งขึ้นนักพรตครูมาถึง อาจารย์เมฆขาวพูดว่าพระสงฆ์มากห้องก็มีมาก วัดก็กว้างขวาง ท่านมาหนึ่งเต้าหยินอาตมาก็ไปหนึ่งสงฆ์ แลกกันคนละหนึ่งถ้าแลกไม่หมดก็ไปไม่หมด สงฆ์ก็อยู่ต่อไปได้เต้าหยินก็อยู่ได้นักพรตครูพูดว่ายอดยอดถ้าจะเอาแบบนี้ ข้าจะไปที่หน้าประตูวัดเรียกพวกเขาเข้ามา พูดจบก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ล้วงเอาแส้จากแขนเสื้อแล้วก็ดึงขนจากแส้มากระจุกหนึ่งโยนขึ้นไปข้างบน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โปรดติดตามในตอนต่อไป อย่าพูดว่าคนค่าน้อยควรรู้ว่าข้างกายลี้ลับมาก